สวัสดีจ้าพบกับผมกร เรืองแสงนะครับผมวันนี้นะครับเรามาพูดถึงอินเทอร์เน็ตของ มาย กันดีกว่านะครับสามารถใช้ได้เนี่ยต่อเดือนนะครับต่อเดือนนะหนึ่งร้อยกิกะไบต์ เน็ตมายตัวนี้นะครับก็จะมีความเร็วที่หนึ่งเมกะบิตนะครับผมและก็สามารถใช้ได้ต่อเดือนนะครับผม จำนวน สามสิบ วันเนี่ย ก็จะสามารถใช้ได้หนึ่งร้อยกิกะไบต์กันเลยทีเดียวนะครับผมแต่ว่าความเร็วมันแค่หนึ่งเมกะบิตเท่านั้นนะเป็นอินเทอร์เน็ตราคาหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทใช้กันไปยาวๆเลยหกเดือนหรือว่าครึ่งปีนั่นเองนะครับผมก็เป็นอินเทอร์เน็ตแบบเหมารวมนะครับจ่ายครั้งเดียวนะจ่ายครั้งเดียวนะครับปึ๊ดเดียวสมัครครั้งเดียวก็เล่นยาวๆไปเลยครึ่งปีนะครับผมที่สำคัญเลยนะครับตัวนี้มันมีค่าโทรในเครือข่าย มาย ด้วยกันนะครับไม่อั้นนะยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับไม่มีติดเอ่อสิบห้านาทีไม่มีติดสามสิบนาทีตัดอะไรอย่างนี้นะครับไม่มีนะครับก็คุยกันไปยาวๆเลยนะครับผมยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมสำหรับในเครือข่าย มาย เท่านั้นนะครับผมถ้าเป็นค่ายอื่นๆเนี่ยก็อยู่ที่แพ็กเกจหลักของซิมนั้นๆนะครับของซิมเพื่อนๆเนี่ยมันจะมีแพ็กเกจหลักอยู่ว่าผมก็ตอบไม่ได้นะครับว่าแพ็กเกจหลักของของเพื่อนๆเนี่ยใช้อะไรกันบ้างนะครับผมและก็ที่สำคัญเลยครับไม่ใช่แค่ระบบเติมเงินนะครับที่สมัครได้ระบบรายเดือนก็สามารถสมัครได้เหมือนกันนะครับผมตัวนี้นะครับจะมีอายุการสมัครเนี่ยถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมหรือว่าจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงจากค่าย มาย นั่นเองนะครับผมและที่เด็ดไปกว่านั้นก็คือสามารถสมัครได้ทุกซิมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นซิมเก่าซิมใหม่อะใช้มานานแล้วหรือว่าเพิ่งใช้หรือว่าเพิ่งจะซื้อซิมมาใหม่นะครับก็สามารถที่จะสมัครได้เหมือนกันนะครับผมเราลองมาดูเลขรหัส กันหน่อยนะครับผมแบบเติมเงินนะครับผมถ้าใครใช้เติมเงินอยู่นะก็สามารถกดได้ตามนี้เลยนะครับผม กดดอกจัน เก้าศูนย์หกดอกจันสามหนึ่งหกสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับผมก็จะเป็นการสมัครโปรหนึ่งเมกะบิตนะใช้ได้หนึ่งร้อยกิกะไบต์นะครับผมต่อเดือนนะครับต่อเดือนนะเดือนละร้อยกิกนะครับ และก็ยังได้ค่าโทรฟรีในเครือข่าย มาย ไม่อั้นไม่จำกัดนะครับผม ถ้าใครใช้รายเดือนอยู่แล้วรู้สึกว่าชอบนะครับเออประหยัดดีนะมันก็ตกเดือนละหนึ่งร้อยบาทเองนะครับผมก็กดตามนี้เลยนะครับสำหรับรายเดือนนะครับผมกดดอกจัน เก้าศูนย์แปด ดอกจันสามหนึ่งหกสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับผม ตัวนี้นะครับมันสมัครครั้งเดียวนะ ไม่ไม่มีต่ออัตโนมัตินะครับ สมัครครั้งเดียว แล้วก็ใช้ยาวๆไปเลย หก เดือนนะครับผม ถ้าใครรู้ตัวเองนะครับว่าเป็นคนใช้อินเทอร์เน็ตไม่มากไม่มายนะครับ ไม่ต้องการความเร็วอะไรมากมายนะครับผมขอให้มันเล่นได้นะ เออ ไอ้ร้อยกิกเนี่ยนะครับ ใช้ยังไงมันก็ไม่หมดง่ายๆแน่นอนนะครับผม ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับพ่อแม่ พี่ป้าน้าอานะครับ เอ่อ หรือว่าวัยทำงานที่ไม่ค่อยได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตสักเท่าไหร่นะครับผม เป็นเน็ตเบาๆ ความเร็วแค่เมกเดียวนะครับ โทรไลน์ได้ วิดีโอคอลได้ แชทได้ แล้วก็หาข้อมูลได้ ดู YouTube ได้นะครับผม ผมก็ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ จ่ายครั้งเดียวจบเลยนะครับ ใช้กันครึ่งปี ที่มาของอินเทอร์เน็ตตัวนี้นะครับ ก็มาจาก Facebook ของ มาย นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ ก็ลองเอาไปศึกษากันเอาเองนะ เออ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม แล้วเจอกันใหม่กับวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม